ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับชาวราศีสิงห์ ท่านจะได้รับข่าวดีๆนะครับใครที่กำลังรอข่าวการเงิน มีโอกาสจะสมหวังมากเปลี่ยนแปลงชีวิตได้และเรื่องของการรอคอยสิ่งดีๆมีโอกาสประสบผลสำเร็จที่ดีมากได้รับพรวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเสริม ให้ได้รับโอกาสใหม่ๆรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีสิงห์ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตก็เข้ามาดูกันได้ครับดูแล้วก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่านี่เป็นการดูดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสจะมีความผิดพลาด ไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับก็ขอให้เลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดเหมาะที่สุดไปเป็นแนวทางเป็นสร้างแรงจูงใจดีกว่านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่า ชาวราศี สิงห์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับชาวราศีสิงห์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหกสิงหาคม จนถึงวันที่สิบหกกันยายนนะครับหรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนา ราศีสิงห์ก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรในเดือน มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนะครับคือเรื่องของการงานการดำเนินชีวิตชาวราศีสิงห์มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคืออัศวินดาบ อัศวินดาบคือการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานการเดินทางการย้ายที่อยู่ที่ทำงานด้วยในช่วงเดือนมีนาคม คือมีเหตุจำเป็นมีแนวทางการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับบางคนก็ย้ายงาน บางคนก็อาจจะย้ายที่ทำงานย้ายที่อยู่อาศัยด้วยอาจจะเจอปัญหาในระหว่างการย้ายงานการเดินทางด้วยนะครับบางคนมีเหตุจำเป็นในการเดินทางออกต่างจังหวัด ค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษในเดือนมีนาคมนี้คือมีเหตุจำเป็นต้องเดินทางมีเรื่องต้องแก้ไขมีเรื่องต้องสะสางจัดการนะครับแต่ก็จะมีสถานะอยู่ในช่วงของการจัดการปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นแม้ว่าท่านจะต้องทำงานมากกว่าปกติ เหนื่อยมากกว่าปกติ และก็ต้องอดทนมากกว่าปกตินะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นอัศวิน เหรียญนะครับเรื่องของการเงินที่รอนะครับก็มาเชื่อมโยงถึงเรื่องของการเงินด้วยการงานการเงินเงินที่เกี่ยวข้องกับการทำงานถ้าท่านทำงานไว้รอ รอรอรับเงินจากการทำงานอยู่อาจจะมีผลมาจากเดือนก่อนๆคือไม่ได้สักที มีนาคมมีโอกาสที่จะได้รับนะครับใครที่รอเงินสักก้อนมีโอกาสที่จะได้รับจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับการเงินมาถึงด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเชื่อมโยงกับเรื่องของการงานเงินที่รอคอยนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่สามในเรื่องของการงานนะครับเป็น เด็กถือเหรียญนะครับเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้อง ก็มีส่วนจำเป็น ที่จะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยการร่วมกันสร้างงานสร้างอาชีพเปลี่ยนแปลงตรงนั้นตรงนี้แก้ไขให้คำแนะนำหรือไม่ก็มีเรื่องที่จะต้องช่วยเหลือคนที่เรารับผิดชอบด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกน้องพนักงานลูกหลานตามบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่สองคือเรื่องของการเงินนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีสิงห์การเงินมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น Judgment จะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับการเงินด้วยนะครับ มีรายรับมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมาก เชื่อมโยงไปเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลเหมือนกับว่าท่านกำลังรอ รอเงินสักก้อนรอโอกาสดีๆเกี่ยวกับการเงินที่จะได้เงินมาแบ่งเบาภาระตรงนั้นตรงนี้แก้ไขปัญหาต่างๆคลี่คลายเรื่องเดือดร้อนทั้งหลายทั้งปวงนะครับแล้วก็ พอถึงจังหวะดีๆท่านก็จะได้รับโอกาสนั้นนะครับ มีโชคลาภ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรวิเศษด้วยท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตที่มันวิกฤตเรื่องของการเงินให้มีความมั่นคงได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ร่ำรวยแก้ไขปัญหาของการเงินได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นหนึ่งเหรียญนะครับนี่คือเส้นทางของการเงินเชื่อมโยงถึง Judgment ท่านสามารถที่จะมีโอกาสดีนะครับในการที่จะมีความเคลื่อนไหวที่ดีในเรื่องของการเงินเงินไหลลื่นเข้ามานะครับคือเปิดทางสะดวกให้การเงินไม่ว่าจะในรูปแบบไหน ผลอานิสงส์ของสิ่งดีๆก็จะส่งให้การเงินมีสภาพที่คล่องเข้ามาด้วยรับเงินนะครับมีเงินมีสถานะมีความมั่นคงดีขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็นสิบ ดาบนะครับสิบดาบอยู่ในเรื่องของการเงินด้วยนะครับก็ต้องระวังปัญหาสุขภาพเข้าโรงพยาบาลเจ็บไข้ได้ป่วย นั่นคือเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเงินด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกับตัวท่านเองหรือว่าคนใกล้ชิดบริวารทั้งหลายทั้งปวงด้วยก็อาจจะเป็นแนวทางที่ท่านต้องดูแลนะครับเพราะว่ามีเหตุจำเป็นนะครับในเรื่องของการเงินเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่อง ความรักคือเรื่องที่สามนะครับจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น Justice Justice คือเรื่องที่ดีนะครับสำหรับคนที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับความรัก ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันมีกรณีขัดแย้ง ก็จะได้รับการคลี่คลายแก้ไขได้นะครับเริ่มต้นทำสัญญาใหม่ๆมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ให้คำแนะนำให้แนวทางที่ดีขึ้นนะครับรวมทั้งอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับคดีด้วยนะครับที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนั่นแหละนะครับเรื่องของความถูกต้องความไม่ถูกต้องในรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าภาพรวมแล้วนะครับจะเป็นผลดีต่อพี่น้องชาวราศีสิงห์ในรูปแบบของการทำนิติกรรมการทำสัญญาใหม่ๆด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นราชินีไม้เท้านะครับคือเรื่องของความมั่นคง เรื่องของอาชีพการงานเรื่องของความรับผิดชอบต่างๆนะครับสุภาพสตรีชาวราศีสิงห์นะครับอาจจะมีบทบาทตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะในครอบครัวนะครับรับผิดชอบเป็นผู้ดูแลตรงนั้นตรงนี้ภาระต่างๆแก้ไขปัญหาสร้างอาชีพการงานคือดูแลครอบครอบทั้งระบบต่างๆในภายในครอบครัวด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นด้วยนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องชาวราศีสิงห์ครับในเรื่องของความรักเป็นหกถ้วย หกถ้วยคือจุดเปลี่ยนที่ดีในเรื่องของความรักสำหรับคนที่ อยากจะได้คนรักกลับคืนมา บางคนไม่ได้เจอกันนานๆคนรักหายหน้าไปเป็นปี ถ้ามีโอกาสที่จะได้รับทราบข่าว แล้วก็รอคอยการกลับมาของคนนั้นด้วยมีโอกาสดีนะครับจะมีความสมหวังได้รับข่าวดีเกี่ยวกับคนที่ไม่ได้เจอกันนานๆได้คนรักกลับคืนมาหรือไม่เชื่อมโยงกับความรู้สึกที่ดีๆเจอเพื่อนเก่าเจอคนที่ไม่ได้เจอกันนานๆแล้วก็มีความรู้สึกที่ดีขึ้นด้วยนะครับมีของฝากของที่ระลึกกลับมาเข้าอกเข้าใจกันได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของการกลับคืนมาของคนรักความรักที่ไม่ได้เจอกันนานๆนะครับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องของอุปสรรคและแนวทางการแก้ไข ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งในส่วนนี้นะครับมีห้าดาบมาก่อนนะครับ ห้าดาบคือปัญหาที่ควรระวังนะครับเป็นแนวทางชีวิต ชีวิตเราอาจจะราบรื่นดีนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้จากคนบางคนนะครับที่เข้ามาสร้างความวุ่นวายมีความขัดแย้งมีการทะเลาะวิวาทหรือมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้เสียชื่อเสียงเสียโอกาสต่างๆได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในแนวทางการดำเนินชีวิตก็ต้องระวังด้วยป้องกันตรงจุดนี้การเจรจาทำงานตกลงใดๆก็ตามขอให้รอบคอบเรื่องของการเงินก็ต้องรอบคอบด้วยรวมทั้งเรื่องของ อาจจะมีปัญหาจากการที่ถูกคนอื่นใส่ร้ายป้ายสีให้เสียชื่อเสียงด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นสามไม้เท้าสามไม้เท้าคือการมองไปถึงอนาคตที่ ดีๆมีโอกาสใหม่ๆรออยู่ข้างหน้านะครับการงานก็จะเริ่มต้นได้ มีการทำสัญญามีการเจรจามีการตกลงการงานมีเพื่อนร่วมงานใหม่ มีคนลงทุนใหม่ๆเข้ามาในวงจรการงานของท่านด้วยนะครับหรือไม่ก็ท่านมีการเดินทางศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมสร้างโอกาสให้กับตัวเองนี่ก็เป็นแนวทางใหม่และก็เพิ่มเข้ามาด้วยแล้วโอกาสการเงินก็จะได้รับเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดรับทรัพย์ตลอดนะครับมีเงินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยบริหารการเงินด้วยนะครับความรักก็เริ่มต้นได้ดีนะครับสมหวังใครที่รอคอยความรักอยู่ก็มีโอกาสนั่นคือแนวทางชีวิตที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับจะดีทั้งการงานการเงินและความรักนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สามในเรื่องของแนวทางชีวิตนะครับเป็นหนึ่งถ้วยนะครับอารมณ์จิตใจบรรยากาศดีชีวิตดีขึ้นนั่นคือภาพรวมแนวทางที่จะพบในช่วงนี้นะครับแม้ว่าจะมีอุปสรรคตรงนั้นตรงนี้แต่ว่าแนวทางแล้วนะครับท่านจะผ่านอุปสรรคจะมีบรรยากาศใหม่ๆมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาชีวิตมีความมั่นคงสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจากทางด้านสุขภาพร่างกายจิตใจหรือว่าอารมณ์นะครับก็จะมีโอกาสดีขึ้นนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบ สามเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับพี่น้องชาวราศีสิงห์นะครับเป็น สิบถ้วยนะครับมีบรรยากาศของความสุข สิ่งดีๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องการเงินเรื่องความรักงานเลี้ยงกิจกรรมดีๆความบันเทิงทั้งหลายทั้งปวงนะครับเกิดขึ้นได้งานแต่งด้วยขึ้นบ้านใหม่ด้วยหรือว่างานบุญงานกุศลต่างๆเยอะแยะนะครับในช่วงเดือนมีนาคมสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับการงานของท่านมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองไม่ว่าการย้ายงานใหม่การย้ายที่ทำงานการเดินทางบ่อยๆการแก้ไขปัญหาการอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านอะไรบางอย่างซึ่งต้องใช้ ความอดทนความเข้มแข็งมากเป็นพิเศษด้วยนะครับเชื่อมโยงกับเรื่องของการเริ่มต้นการทำสัญญาการเจรจาการตกลงใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสดีในการที่จะได้รับเงินค่าทดแทนตรงนั้นตรงนี้ค่าทำงานที่รอคอยมานานๆก็มีโอกาสที่จะสมหวังด้วยนะครับส่วนเส้นทางของการเงิน มีโอกาสดีมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินนะครับมีความเคลื่อนไหวที่น่าพอใจเงินไหลเข้า มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลก็มีส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านได้รับโชคด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีสิงห์นะครับข้อที่ควรระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับมีรายจ่ายเกิดขึ้นมาที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางนะครับเรื่องของความรักนะครับเป็นจุดที่น่าพอใจ คนรักที่ไม่ได้เจอกันนานๆนะครับมีโอกาสที่จะกลับคืนมาอย่างน้อยก็ได้ได้ข่าวในด้านที่ดีขึ้นนะครับมีการปรับความเข้าใจกันสำหรับคนที่ขัดแย้งมีกรณีการไกล่เกลี่ยความพิพาทบาดหมางให้กลับมาดีได้ทำสัญญากันใหม่ได้เจรจาตกลงกันใหม่ได้รวมแล้วว่าความรักกลับคืนเรือนได้นะครับส่วนโอกาสแนวทางชีวิตจะดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีความสำเร็จมีความสมหวังรออยู่ข้างหน้ารวมทั้งมีเรื่องของกิจกรรมดีๆงานบุญงานกุศลงานขึ้นบ้านใหม่งานเลี้ยงงานแต่งงานมงคลเยอะในช่วงนี้และตัวท่านเองก็จะมีส่วนร่วมในงานนั้นด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีสิงห์ครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูได้ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูนะครับหรือไม่ก็หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆประสบกับความสุขความรุ่งเรืองความมั่นคงร่ำรวยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ